สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุคน ผู้ติดตาม ฮานอย ลุงป้าอาวานาเบ้าหน้าสาว ผู้ติดตามฮานอยสุขูสุคนเนาะ มือว่านนี่ฮานอยเดินดีเด้อพี่น้องเด้อได้ เข้าเจาะเข้ารูด ได้ฮานอยพี่น้อง เนี่ยหนึ่งเจาะสี่รูด บ่ตอบหมู่คือ วี ไอ พี อันเดียวพี่น้อง วี ไอ พี รุดเท่านั้น เขาซีน้อยหา ซีน้อยซีรูดหนึ่งจอพี่น้อง เขา เขาตัวกลับอันหนึ่ง เขาซีรูด ได้หาพอดีพี่น้องเมื่อวานเก่งฮานอยเนาะ ดีใจนำผู้ติดตามฮานอยผู้ขาประจำพี่น้อง ผู้ได้รุดไปเบิ่งมืออื่นกับมือว่านนี่กะ บ่ได้น้ำมูเนาะพี่น้องเนาะผู้ออกไปทางอื่นกลับมาไม่กับบ่เป็นหยังออกไปออกมาก็แล้วแต่ความพอใจเนาะพี่น้องบ่ได้บังคับกันเด้อ ใครอยาก เบิ่งอันอื่นก็เบิ่ง ใครอยากอยู่ ประจำอยู่นำปูก็ได้ก็บ่เป็นหยัง ได้ กะลุดกะลุดบ่เกินมือหนึ่งดอกของปู อันเขาก็เต็มเต็มจังซี่ล่ะพี่น้องอย่างน้อยก็บ่ บ่ขาดสองขาดสาม อยู่ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ จังมื้อนี้นี่ เดี๋ยวขาปลาทูขาหมูขาไก่พี่น้อง เดี๋ยวขาปลาทูขาหมูขาไก่เอามื้อวานนี่เบิ่งของหมู่บ้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังเบิ่งของวันที่ จังเบิ่งของวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งของหมู่บ้านวันที่สามสิบเอ็ดก่อน ฮานอยวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคนเข้ามาพี่น้องมาก็เลยเฮา ฮานอย เฉพาะกิจ จับคู่ คู่วิ่ง เด่นหก ล่องหา ได้เทั้งหกเทั้งหาแหละพี่น้องเขาทั้งสองอย่างเลย เก้าหก กับหาศูนย์รูดสอง น้อยบนรางเนาะพี่น้องเนาะ ก็มา ไอ้ เหมือนว่ามัน ได้อีกอันหนึ่งนี่บอกพี่น้อง ก็มา กาชาด คู่วิ่งเด่นหกล่องเก่าเขาทั้งเก่าทั้งหกเขาทั้งหกทั้งเก่าแล้วพี่น้อง เป็นเก่าเป็น หกเก่าพี่น้องเขาเจาะพี่น้องเขาตัวกลับเลยพี่น้องเด้อ เขาเจาะหกเก่า มาพิเศษ เด่นหกล่องหา เข้าหาพี่น้องเขา ในศูนย์หาลูด แล้วก็มาปกติ เด่นเก่าล่องแปดเข้าแปดตัวสำรองพี่น้อง ได้แปดหาลูด พี เอ พี หลุดไปพี่น้องเอามาเบิ่ง ของวันที่ หนึ่งมิถุนาพี่น้อง มือนี้ล่ะเดือนใหม่พี่น้อง รัฐบาลก็มามือนี้ รัฐบาลก็มามือนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่ เฉพาะกิจวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดจับคู่ สองเก้า หกศูนย์ หกสาม วิ่ง หกสาม วิ่งหกสาม กลมหกสาม ล่องหกศูนย์ ล่อง สองเก้า ผู้วิ่งเด่นสาม ล่องหก กาชาด จับคู่ จับคู่ หนึ่งหก สองสี่ สองเจ็ด วิ่ง สองเจ็ด วิ่งสองเจ็ด วิ่งสองเจ็ด กลมอ๋อเดี๋ยวมันไปกลมกลมสองเจ็ด ล่องสองสี่ล่องหนึ่งหก คู่วิ่งเด่นเจ็ด ล่องสอง พิเศษ จับคู่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่งวิ่ง ศูนย์หนึ่งวิ่ง กลมศูนย์หนึ่ง ล่องหนึ่งหกล่องหนึ่งเจ็ด ผู้วิ่งเด่นหนึ่ง ล่องศูนย์ ปกติ จับคู่ หกห้า แปดหก เก้าสาม วิ่ง เก้าสาม เก้าสามวิ่ง กลมเก้าสาม ล่องแปดหกล่องหกห้า คู่วิ่งเด่นสาม ล่องเก้า วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งสอง สองห้า อย่าปังแม่ละเอ้ย หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่องสองห้าล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด กลุ่มไล่แอดมาพี่น้อง ศูนย์ เก้าสอง สี่ สามศูนย์ สาม ศูนย์ สามห้า สี่ห้า ลาย แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อไปเข้ามาแล้ว เอาไปรุ่นโชคมือแรงพี่น้องอย่าสิลืมอย่าสิบ่มาเบิ่งเด้อ มันสิคือมือว่านนี่ดิมันจะออกหนักๆแล้วเด้ เริ่มดีแล้วเด้พี่น้อง ฮานอยวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฉพาะกิจจับคู่ สองเก้าหกศูนย์หกสาม วิ่งหกสามกลมหกสาม ล่องสองเก้าล่องหกศูนย์คู่วิ่งเด่นสามล่องหก กาศาสตร์เขียนกระบอกเต็มพี่น้องเอ้ย กาชาด จับคู่ หนึ่งหกสองสี่สองเจ็ด วิ่งสองเจ็ดกลมสองเจ็ด ล่องหนึ่งหกล่องสองสี่คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องสอง พิเศษหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกศูนย์หนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่งกลมศูนย์หนึ่งล่องหนึ่งเจ็ดล่องหนึ่งหกคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องศูนย์ ปกติ หกห้าแปดหกเก้าสาม วิ่งเก้าสามกลมเก้าสามล่องหกห้าล่องแปดหกคู่วิ่งเด่นสามล่องเก้า วี ไอ พี หนึ่งสองสองห้าหกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่อง หนึ่งสองล่องสองห้าคู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ให้แห้งๆปังๆกันได้พี่น้องเด้อโศกโศกมันมันกัน เงินให้น้องท่องให้ไหลพี่น้อง บ่เก็บบ่จนพี่น้องเอ้ย ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพ่อกันอีก วันที่สองพุนละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี